สวัสดีครับพบกับผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor อีกแล้วนะครับวันนี้เราเอารถคุณภาพดีๆมาให้อีกแล้วนะครับมาเสิร์ฟถึงหน้าจอหน้าบ้านนะครับหน้าจอมือถือนะครับหน้าจอคอมพิวเตอร์คุณลูกค้าเลยนะครับรถคันนี้นะครับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับสวยดียังไงราคาคุ้มไหมวันนี้ครับในคลิปไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูความสมบูรณ์กันในทีละส่วนนะครับรถคันนี้นะครับเนื่องจากนะครับเพิ่งนำเข้ามานะครับเมื่อวานนี้นะครับก็คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนออกตัวก่อนว่าคันนี้ยังไม่ได้สปาเลยนะครับก็จะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับให้อยู่เห็นบ้างนะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เราจะส่งเข้าไปสปาทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับเบื้องต้นนะครับความสมบูรณ์ของรถคันนี้กันก่อนนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถโฉม E-Class นะครับรุ่นนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมก็เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าความแตกต่างนะครับของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีความหรูหรานะครับดุดันเป็นแบบซีดานผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นโลโก้ใหญ่นะครับแล้วก็มีโครเมียมตัดทำให้ด้านหน้าของเจ้า E-Class รุ่นนี้เนี่ยนะครับทำให้หล่อนะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นรูปแบบแบบสามมิตินะครับช่องลมต่างๆนะครับแล้วก็คิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับ Mercedes-Benz นะครับด้านบนดาวก็จะเป็นดาวจมแล้วนะครับเป็นสัญลักษณ์โลโก้สีดำนะครับทำให้มีความสปอร์ตนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้านะครับไฟด้านหน้านะครับเป็นระบบ แอล อี ดี High Performance นะครับผมก็จะทำให้มี Daylight นะครับที่จะตัดลงมาทางนี้ถึงสองเส้นเลยนะครับแล้วก็มีไฟลูกแก้วนะครับที่จะทำให้กำหนดการเลี้ยวนะครับการส่องนะครับให้ตอนกลางคืนเนี่ยทำให้วิสัยทัศน์นะครับของการขับขี่เนี่ยมองง่ายนะครับดูได้ง่ายนะครับคันนี้เนี่ยด้านหน้านะครับมี park sensor นะครับมาถึงหกจุดนะครับก็จะทำให้การกะระยะนะครับรถคันนี้เนี่ยง่ายนะครับถึงแม้ว่าไซส์ของเขาเนี่ยจะใหญ่นะครับแต่ว่าเขาวาง position ของ park sensor เนี่ยไว้ทุกจุดเนี่ยทำให้การกะระยะการขับขี่เนี่ยง่ายนะครับทางด้านหน้าก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับเวลาที่เราจะจอดในช่องจอดเนี่ยเวลาที่มีตัวหนอนด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าช่องระยะของเขาเนี่ยค่อนข้างห่างก็จะทำให้การขับขี่การกะระยะง่ายขึ้นนะครับมาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับตรงหัวของเขานะครับก็คันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเพราะว่าการใช้ของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นรถทนุถนอมนะครับเป็น รถผู้ใหญ่แล้วนะครับเป็นผู้บริหารนะครับดูแล้วนะครับคันนี้ไม่มีริ้วรอยหรือว่าหินกระเทาะอะไรหนักๆกวนใจเลยนะครับก็ค่อนข้างพร้อมใช้นะครับแต่ว่ามาตรฐานของเราเนี่ยค่อนข้างสูงก็เดี๋ยวจะต้องไปเก็บสปาให้ละเอียดดีกว่านี้แน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านล่างแม็กเป็นอลลอยนะครับตรงรุ่นนะครับของรุ่น E-Class รุ่นนี้นะครับแล้วเบรกนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นเบรกฟ้านะครับรุ่นนี้จะมีเบรกที่ โฉมที่แตกต่างจากรุ่นที่แล้วนะครับก็จะมีสีฟ้านะครับโลโก้เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีล้ออลลอยนะครับส่วนคันนี้เนี่ยเป็นยาง Pirelli นะครับยางค่อนข้างใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับก็รถคันนี้ที่สามารถที่เอาไปใช้ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับเพราะดอกยางเนี่ยตรวจสอบแล้วน่าจะใช้ได้อีกสักสักปีหนึ่งนะฮะก็สบายๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์นะครับด้านข้างกันบ้างนะครับมีไฟนะครับ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับทำให้การแสดงผลนะครับของไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยเด่นชัดนะครับดูแล้วนะครับเวลามองจากที่ไกลนะครับเวลาเราจะเลี้ยวต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ตรงนี้เห็นค่อนข้างชัดนะครับคิ้วรีดน้ำต่างๆเป็นโครเมียมใหญ่นะครับก็ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ไม่มีรอยจิกหรือรอยข่วนต่างๆนะครับทำให้กวนใจนะครับกุญแจก็เป็นรุ่นนี้ยังเป็นกุญแจธรรมดาอยู่นะครับก็ต้องใช้เปิดนะครับชั่นก็จะน้อยกว่าตัว เอ เอ็ม จี นะครับผมแต่รถคันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวร่องรอยต่างๆเดี๋ยวเราไปสปาให้สวยกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นคิ้วโครเมียมตรงชายบันไดนะครับเสริมให้รถคันนี้ดูภูมิฐานและหล่อมากยิ่งขึ้นโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าด้านหลังคันนี้เนี่ยสมบูรณ์ยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของเขาบ้างนะครับว่า ซีดาน E-Class เนี่ยหล่อยังไงนะครับด้านหลังครับเขาดีไซน์ E-Class เนี่ยก็จะเห็นด้านชัดได้ชัดเลยนะครับว่าโลโก้ของเขานะครับตรงนี้บอกรุ่นชัดเจนเป็น สามห้าศูนย์ อี นะครับก็คือรุ่นที่สามารถเสียบปลั๊กชาร์จได้นะฮะด้านล่างนะครับไฟของเขานะครับก็จะเป็นไฟทับทิมนะครับแล้วก็เป็นระบบ แอล อี ดี แล้วนะครับทำให้การแสดงผลนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนสว่างนะครับไฟถอยต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีมิตินะครับเวลาถอยเนี่ยก็จะแสดงผลได้ชัดเจนนะครับลงมาด้านล่างสักนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับเป็นที่เสียบเสียบปลั๊กชาร์จนะครับไฟบ้านนะครับก็เวลาเราชาร์จเปล่าๆเนี่ยนะครับสามารถวิ่งได้ถึงประมาณสักสามสิบกิโลเลยนะครับแล้วรุ่นนี้เนี่ยพอมีพลังการขับเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้รถของเขาเนี่ยมีแรงม้าค่อนข้างสูงนะครับแรงแรงบิดค่อนข้างสูงจะทำความความเร็วได้ดีนะครับแล้วก็การวางช่องเติมไฟเนี่ยไฟบ้านเนี่ยสามารถที่จะเสียบได้ง่ายเวลาเราถอยนึกภาพนะครับเวลาเราถอยเข้าซองจอดรถนะครับก็สามารถที่จะเสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ไฟบ้านเนี่ยผมแนะนำสักนิดนึงนะฮะว่าควรจะเป็นไฟแบบสามเฟสนะครับถ้าไฟแบบสามเฟสเนี่ยก็จะมีทำให้การเสียบชาร์จเนี่ยได้ดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบ้านหมู่บ้านใหม่ๆเนี่ยนะฮะก็จะมีไฟสามเฟสไว้รองรับนะครับรถ อี วี เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องสัมภาระกันบ้างดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูนะครับในส่วนของอช่องวางสัมภาระเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็ด้านในเนี่ยสามารถที่จะใส่ของได้เยอะนะครับแล้วก็แบตไฮบริดนะครับเขาจะวางอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ service ช่อง service ของแบตไฮบริดได้นะครับก็จะทำให้ง่ายต่อการ service ไม่ต้องไปรื้อหรือว่ายุ่งกับ interior ด้านในเลยนะครับ ตรงนี้ว่าดีมากๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ตรวจสอบแล้วตามมาตรฐานนะครับ คิว ซี ของเรานะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่ารถคันนี้เนี่ยนะฮะไม่มีการชนหนักเปลี่ยนชิ้นนะครับ หรือตัดต่อตัวถังนะครับ เกตได้ง่ายๆนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูได้นะครับ ก็ตรงนี้เฟรมเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวถังเนี่ยเดิมเลยนะครับ เดิมสนิทเลยครับ ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยครับ ว่าทาง AB Premium Motor นะครับ สามารถที่จะเลือกรถดีๆ ให้คุณลูกค้าได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในของเขาบ้างว่าตกแต่งสวยยังไงนะครับ และรุ่นนี้เนี่ยมี autopilot ด้วยนะครับ ไปดูกันครับ โอเคครับเข้ามานั่งด้านในแล้วทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยออกแบบได้ล้ำมากนะครับ สวยมากนะครับ ภายใน interior ค่อนข้างหลงไหลเลยนะครับ ดูนะฮะไฟ ambient ความหล่อของเขาเนี่ยไฟ ambient เนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะครับทำให้เรา รู้สึกได้เหมือนว่าเราอยู่ในรถของอนาคตนะครับ ดูเลยลองดูไฟ ambient นะครับ เฉดสีเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกชอบนะครับ รถรุ่นนี้มากๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็ดู texture นะครับ การออกแบบ trim ของเขานะครับ รุ่นใหม่จะทำให้ดูแบบดูหรูหรานะมากครับ แล้วก็ดูจอการแสดงผลของเขาสิครับ จะทำให้ดูยาวแล้วมีมิตินะครับ ดูง่ายนะครับ กระชับคอนโซลต่างๆนะครับ วางได้ดีเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยของเขานะครับ ก็ออกแบบได้ดีนะครับ มีปุ่มสัมผัสนะครับ ถึงสองฝั่งนะครับ ปุ่มการสัมผัสเนี่ยก็ง่ายมากเลยครับเขาใช้ง่ายมากครับ แค่จับเองแค่แค่เลื่อนๆแตะๆเองนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ มีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ให้เลือกนะครับ ดูนะครับ เราเลือกฟังก์ชันไปนะครับดูนะฮะ Color เนี่ยสามารถที่จะปรับนะครับ สีของ Ambient ได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ก็เราได้เลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับ มีตั้งได้ต่างๆเลยนะฮะเราก็จะเลือกอะไรเราก็สามารถที่จะตั้งได้เลยนะฮะ มี rename ได้อะไรได้นะครับ Color นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมผมลองปรับไฟ Ambient ดูนะฮะ ก็มันปรับได้เยอะมากเลยนะครับ เฉดสีเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดเลยนะฮะ อันนี้ผมลองปรับให้มันเอาแดงๆเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้กล้องจะได้เห็นชัดๆนะฮะ เลือกให้มันแดงๆเลยอ่ะแดงๆแบบแดงเลยนะฮะแหมเปลี่ยนแล้วนะฮะ เฉดสีของเขาเนี่ยจากเมื่อกี้เดิมนะครับ เป็นเป็นม่วง อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแดงๆเรื่อยๆนะครับ ก็ไฟ ambient เนี่ยเฉดสีก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ โทนสีสวยนะครับ อันนี้ผมก็คร่าวๆให้ดูนะฮะ แล้วก็ Apple CarPlay อะไรต่างๆเนี่ยบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้กับโทรศัพท์นะครับ ก็ฟังก์ชันของเขานะลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จากของเก่าเนี่ยก็มีคนต่อไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราสามารถไปรีเซ็ตอะไรต่างๆ รองรับทั้ง iOS และ Android นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ให้เข้ากับการใช้งานของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ค่อนข้างน้อยครับ เก้าหมื่น นะครับ ก็ถือว่าไม่ช้ำมากครับ ภายในนะครับ เบาะโทนสีต่างๆนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ฝ้าหลังคาเป็นสีดำนะครับ ก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูหรูหรานะครับ ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็เข้ากับการดีไซน์ยุคใหม่นะครับ ก็ รายละเอียดยังไงอะไรยังไงนะครับก็ผมลงรายละเอียดในคลิปเก่าๆไว้แล้วถ้าอยากดูก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับคันนี้ก็ผมขออนุญาตบรรยายความสมบูรณ์ของคันนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมย้ายไปด้านหลังนะครับว่าด้านหลังเนี่ยนั่งได้ไหมสบายไหมไปดูกันครับพอนั่งนั่งด้านหลังนะฮะผมรู้สึกได้เลยว่าความป๋าเนี่ยสวมวิญญาณความป๋าเลยนะครับรถคันนี้นะครับด้านหลังเนี่ยทำให้รู้สึกว่าต้องมานั่งด้านหลังนะฮะนั่งสบายนั่งค่อนข้างสบายนะครับอันนี้เนี่ยผมนั่งจากด้านหลังนะที่ที่ผมเปิดเบาะมาค่อนข้างจะสุดเลยก็ยังเหลือเยอะครับเหลือเยอะมากๆนะครับด้านบนด้านล่างด้านข้างนะครับค่อนข้างจะเหลือเยอะแล้วก็ม่านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยมีฟังก์ชันที่เป็นม่านข้างที่จะทำให้ปิดบังแดดได้ม่านหลังนะครับก็มีครบครันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายมาข้างนี้นิดนึงแล้วกันให้ดูความกว้างนะครับให้ดูความกว้างเหลือเยอะไหมครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากๆค่อนข้างยืดได้เลยคันนี้เนี่ยฟังก์ชันนะครับเหลือๆเลยนั่งนอนไปทางไกลอะไรได้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยนั่งสบายการันตีเลยว่าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะเล็กนะครับเหมาะกับผู้บริหารมากๆครับท่านที่กำลังมองหารถที่จะบริหารหรือว่าไว้นั่งนะครับไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นั่งนะครับหรือว่า ผู้ใหญ่ที่จะต้องใช้รถแบบนี้นะครับก็เลือก E-Class ไม่ผิดหวังแน่นอนครับและเดี๋ยวไปดูนะครับในส่วนสำคัญของห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับมีชนไหมมีอะไรไหมเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูด้านหน้าเจอกันครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูความสมบูรณ์ของอรถยนต์คันนี้บ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปิดฝากระโปรงสักนิดนึงนะฮะโอเคครับเครื่องยนต์ตอนนี้เนี่ยติดเครื่องอยู่สตาร์ทอยู่นะฮะก็ค่อนข้างเงียบเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับเสียงไม่มีการรบกวนไม่มีเสียงพัดลมหรือนู่นนี่นั่นให้วุ่นวายเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นระบบเบนซินไฮบริดนะครับก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยมีความประหยัดนะครับเขาวิ่งได้ถึง ยี่สิบแปด กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรเลยนะฮะก็ค่อนข้างจะประหยัดสุดๆเลยนะครับผมก็มาดูในส่วนสำคัญของคานรับต่างๆนะครับรถคันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเฟรมต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับไฟหน้าก็ยังเป็นรุ่นเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับผมเครื่องยนต์นะครับตรวจสอบแล้วสายไฟต่างๆระบบระบายน้ำนะครับแอร์ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับผมทำให้รถคันนี้เนี่ยเหมาะกับการเอาไปใช้มากๆเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยนะฮะก็เนื่องจากเป็นระบบไฟฟ้านะครับรถคันนี้ ซี ซี ของเขาก็อยู่ประมาณสัก สองพัน ซี ซี นะครับแรงม้าของเขาค่อนข้างสูงครับแรงม้ามาถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยมีการขับเคลื่อนนะครับได้สนุกแน่นอนนะครับการเหยียบการอะไรต่างๆการสั่งความเร็วเนี่ยค่อนข้างจะทันใจเลยนะครับแล้วก็ประหยัดมากๆนะครับเพราะว่าแรงม้า torque ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็เอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะอืดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวนะครับเจ้า อี สามห้าศูนย์ อี นะครับรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถมือเดียวนะครับออกป้ายแดงมาจากโชว์รูม Benz เลยนะครับเป็น Benz Thailand นะครับสามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับคันนี้นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับเราเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ เลือกเอาตามใจชอบคุณลูกค้าเลยนะครับ สามารถที่จะคุยกับพนักงานฝ่ายขายมืออาชีพของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับ หรือช่องทาง Line แอดของเรานะครับ แอท เอ บี Premium Motor นะครับ หรือทักแชททางเพจ Facebook ต่างๆ ได้เลยนะครับ เราพร้อมบริการคุณลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าชอบก็ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.